คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มจอ CAG OFA นะครับและมีชุดจอ CAG เดิมอยู่แล้วนะครับสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับโดยจอนะครับจะสามารถต่อลิงก์กับชุดเกจที่มีอยู่แล้วได้เลยนะครับนี่ครับช่องสีขาวนะครับ2ช่องอันนี้คือจะลิงก์จากเกจชุดนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะไปต่อที่กล่อง OBD ก็ได้นะครับเพราะว่ากล่อง OBD จะมีช่องสีขาวว่างอีก1ช่องนะครับเมื่อเราต่อจอ OFA นะครับเข้ากับชุดเกจเดิมนะครับอันดับแรกนะครับที่ต้องทำนะครับให้เข้าเมนูที่หน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าที่ Display Setup นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น1อยู่นะครับให้เลือกเป็นเลข2นะครับ แล้วก็กดออกนะครับ เซตนี้จะไม่มีรีโมทนะครับเราจะใช้จอตัวเก่านะครับเป็นตัวปรับนะครับแทนรีโมทนะครับสังเกตเมื่อกี้ผมตั้งเป็น2แล้วมาดูที่อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะตั้งเป็น1นะครับหมายความว่าเราจะทำให้อันนี้เป็น master นะครับโดยการเข้าโหมด System Setup นะครับเราจะใช้อันนี้กดนะครับแต่โหมด Setup เมนูที่หน้าจอนะครับก็เราก็ใช้จอใครจอมัน ย้ำนะครับชุดนี้ไม่มีรีโมทในการช่วยปรับนะครับเราจะใช้จอ CAG ตัวเก่านะครับในการปรับนะครับเวลาเข้าเมนูก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างจอนี้เราก็กดพร้อมกันเข้าเลยนะครับจอนี้เมื่อกี้เซตเป็น master นะครับคือ1นะครับอันนี้เซตเป็น2นะครับเวลาตั้งนะครับเราก็เซตค่าจากจอเก่าได้เลยนะครับอยากตั้งค่าเตือนอยากปรับสีเกจ อ่านโค้ดเคลียร์โค้ดอะไรนะครับก็เข้าจากอันนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้รีโมทนะครับแต่ถ้าในเคสที่ไม่มีรีโมทนะครับไม่ได้นะครับคือต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเราจะเข้า System Menu นะครับจะได้เข้ามานะครับปรับ System Setup Warning นะครับ Gauge Setup นะครับคลิปนี้ผมก็มาต่อให้ดูนะครับว่าเอาจอใหม่มาเสียบเข้ากับชุดจอเก่าได้นะครับแต่ว่าเราต้องเซตอันนี้เป็น No 2 ไว้นะครับอันนี้เป็น No 1 นะครับซึ่งเดิมๆมันจะเป็น 1 อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตั้งนะครับแค่ตั้งจอใหม่มันก็พอนะครับ